สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลานะครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ จิมพาเลาะวันนี้ ผมจะมาตกปลาเล็กนะครับ ด้วยชุดอุปกรณ์ ทานาโกะชุดนี้นะครับ มาดูกันว่า มันจะมีปลาไหมครับ บริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมขอไปเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะ ก็เดี๋ยวมาพบกันนะครับ มาดูกันนะครับ ชุดเล็กๆแบบนี้นะครับ จะพอได้ตัวไหมนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเป็นผสมเหยื่อก่อนเลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้เหยื่อแล้วนะครับ ก็จะประกอบตัวตัวปลดปลานะ นี่ครับคัน นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ คันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ยาวเมตรสองนะครับ ก็ตรวจสอบให้แน่นนะครับ เดี๋ยวมันหลุดนะครับ เพราะว่าคันทูแพ็ค เราก็เอาชุดออกมานี่ออกมาเลยนะครับ ชุดโลเก็บสายนะ แล้วก็คันนี้คันใหม่นะครับ แล้วก็มัดปลายไหมหน่อย ยังไม่ได้มัดปลายไหมเลย นี่นะครับ กรอบชุดนี้นะครับ นี่นะครับก็จะได้ แล้วก็เกี่ยวเลยนะครับตรงนี้เกี่ยวเหยื่อ มาดูกันนะครับว่าจะมีปลาไหมนะครับ ไปแล้วครับ อืม โอ้ยหลุดนะครับ มาแล้วครับตัวแรกอู้ มาแล้วครับอู้ อู้ ถึงแล้วครับโอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นปลาสร้อยนะครับ ดูนะครับปลาสร้อยโอ้ยหลุดแล้วครับ นี่ถือว่าสวยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมันนะครับ ไป ไปแล้ว อืม มาแล้วครับตัวนี้เป็นปลาซิวครับผม อืมหลุดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหมือนมีฝนจะตกนะครับคือ มาแล้วครับมาแล้ว จิ๋วๆเลยนะตัวนี้ โอเคนะครับ ไปแล้วครับปล่อยมันแล้ว เอาอุ้ยอุ้ยตัว อุ้ยตัวนี้อุ้ยผิดคิวผิดคิวอุ้ยตึง โอ้ อุ้ย โอ้ยสวยเลยครับ รถถังน้อยนะครับ ตัวนี้ อืม มาแล้วครับโอ้ยปลาซิวควาย ปลาซิวควายครับตัวนี้ ปล่อยนะครับ ปล่อยให้มันเป็นตัวโตไป